ครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wander Together ชวนกันตะลอนกับผมต้องชวนกันตะลอนอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ห่างหายกันไปนานเหมือนกันนะครับผมไม่ได้พบคุยกันนะครับเพราะช่วงนี้เองหลายท่านก็คงตระหนักดีว่าสถานการณ์โรคระบาดในปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ตามขอทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาหลายๆท่านที่เข้ามาดูวิธีการแก้ปัญหาเรื่องการปิดระบบ Windows Defender หรือว่าระบบ Antivirus ของทาง Windows เนี่ย เมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับผมบางท่านทำได้บางท่านทำไม่ได้ คลิปที่ว่านั้นก็คือดังที่ปรากฏมาหน้าจอตอนนี้นะครับหลายๆคนต้องการที่จะติดตั้งโปรแกรมติดตั้งเกมหรือว่าจะติดตั้งอย่างอื่นเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย Windows ไม่ยอมนะครับผมแม้แต่กระทั่งเราติดตั้ง Antivirus เข้าไปก็ตามมันไม่ได้เลยนะครับวันนี้ ผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขปัญหาให้นะครับผมอีก 2 วิธีที่จะทำให้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะขอ พาทุกท่านไปสู่ Windows จำลองนะครับผมที่ผมได้ทำการติดตั้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่คือ Windows จำลองเป็น Windows 10 นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่เราได้ทำการทดสอบกันนะครับผมจะบอกกับทุกท่านว่าให้เข้าไปที่กล่องค้นหาข้อมูลนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า gpedit เข้าไป .msc เห็นไหมครับ พอเราพิมพ์เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันไม่เจอมันกลายเป็นให้เราค้นหาข้อมูลผ่านทาง Google ผ่านทาง Search Engine แทนมันไม่ได้มีตัว ของ gpedit ที่มันเป็นระบบการตั้งค่า Windows มาให้เรานะครับ สาเหตุอันนี้เนื่องจากการที่ Windows เนี่ยมีการยกเครื่องระบบป้องกันภัยของตัวเองนะครับโดยการดึงส่วนตรงนี้ออกไปเพราะฉะนั้น เราก็ต้องตามให้ทันนะครับวันนี้ผมก็จะแนะนำโปรแกรมหนึ่งตัวชื่อว่า Windows Defender Control เวอร์ชัน 1.8 นะครับเดิมทีที่เราใช้กันมาคือ 1.7 1.8 เนี่ยจะครอบคลุมถึง Windows 11 ฟังไม่ผิดนะครับ เป็น Windows ที่มาใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมวิธีการทำอย่างไรดีด้านล่างใต้คลิปนะครับผมทุกท่านสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับจะมีลิงก์ปรากฏอยู่ พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยจะมาสู่หน้าตาของเว็บเมกานะครับซึ่งตรงนี้เองจะเขียนว่า Defender 1.8.RAR แล้วก็มี R ซ้ำอีก1ตัวนะครับนี่คือความตั้งใจ เพราะในบางครั้งหากว่าเราเอามาวางไว้ในเครื่องของเราแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง ดูก่อนว่า เบราว์เซอร์ของเราเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้เราดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการปิดระบบแอนตี้ไวรัสนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงทำการหลอกตัวเบราว์เซอร์หลอกตัว Windows เนี่ยว่ามันเป็นไฟล์อย่างอื่นนะมันไม่ใช่ไฟล์แอนตี้ไวรัสหรือว่าไฟล์ปิดแอนตี้ไวรัสนะครับ เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วทำอย่างไรต่อไปนะครับผมสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เราคลิกไปตรงนี้ 1 ครั้ง นะฮะนี่จะเป็น Windows ใหม่ที่มีการติดตั้งเข้ามานะครับ เพื่อทำการทดสอบโดยเฉพาะนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะสังเกตมุมด้านล่างซ้ายมือนะครับ ผมจะมีไฟล์หนึ่งไฟล์โผล่ขึ้นมา เขียนว่า defender 1.8.rar แล้วก็ r อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมทำอย่างไรดีล่ะ ให้เรามาคลิกซ้ายนะครับหากว่าใครที่ใช้เป็น Google Chrome เนี่ยตรงนี้จะเป็นรูปลูกศรชี้ขึ้นนะครับหากว่าใครที่ใช้เป็นของ Microsoft Edge เนี่ยก็จะเป็นจุดๆๆแบบนี้ก็คลิก 1 ครั้งนะครับ มาที่คำว่า Show in Folder หรือใครเป็นภาษาไทยจะเข้าไปที่คำว่าแสดงโฟลเดอร์นะครับ เสร็จแล้วกดคลิกซ้าย 1 ครั้ง ระบบจะพาเรามายังสถานที่ที่เรามีการตั้งค่าในการจัดเก็บไฟล์หลังจากการดาวน์โหลดไว้นะครับ ของผมเองนั่นจะเป็นการรีวิว เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการตั้งค่าเป็นประการอื่นใดนะครับ ผมระบบจึงนำเรามายังสถานที่ที่มีการเซตค่าไว้ก็คือโฟลเดอร์ Windows นั่นเองนะครับทำอย่างไรต่อไปสังเกตนะครับ ตอนนี้ไฟล์ของเราเนี่ยเป็นรูปกระดาษสีขาวๆธรรมดาเลยนะครับ ให้ทุกท่านคลิกขวา ตรงที่เป็นชื่อตรงนี้นะครับ ส่วนไหนก็ได้ เลือกคำว่า rename นะครับหากว่าใครที่เป็นภาษาไทยก็จะเขียนว่าแก้ไขชื่อนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง ระบบก็จะให้เราสามารถแก้ไขได้ ให้เราเลื่อนเมาส์มาอยู่ข้างหลังสุดเลยนะครับ ให้เป็น R ตัวใหญ่ จากนั้นลบ R ตัวใหญ่ทิ้งไป จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเราลบเสร็จแล้วเนี่ยให้กด Enter ระบบจะถามว่าถ้าหากว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงนามสกุลเนี่ยไฟล์ตัวนี้อาจจะไม่สามารถใช้งานได้นะ คุณต้องการที่จะทำการเปลี่ยนแปลงไฟล์ตัวนี้จริงไหม ก็กด yes ไปได้เลย แต่ได้เห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟล์ของเราเนี่ยกลายเป็นไฟล์ที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะครับผมส่วนตรงนี้หน้าตา มันจะเป็นไอคอนหนังสือสามเล่มเข็มขัดรัดอยู่ตรงกลาง นั่นหมายความว่าของเราเองใช้เป็นโปรแกรมแตกไฟล์ชื่อว่า WinRAR หรือ WinRAR นะครับ หากว่าใครที่ใช้เป็นโปรแกรม WinZip เนี่ย มันก็จะเป็นรูปกระดาษแล้วก็จะมีซิปอยู่ตรงกลาง หากใครใช้เป็นโปรแกรม 7-Zip ก็จะเป็นรูปกระดาษนะครับ ผมจะเป็นเลข 7 และมีคำว่า ZIP อยู่ทางฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ ไม่ว่าท่านจะใช้โปรแกรมอะไรนะครับ ผมสามารถแตกไฟล์ได้ทั้งนั้นนะครับทำอย่างไรต่อดี ให้ทำการคลิกขวาที่ไอคอนนะครับ จากนั้นก็เลือกคำว่าแตกไฟล์ที่นี่ ภาษาอังกฤษเขียนว่า extract here นะครับผมคลิกไปหนึ่งครั้ง ระบบจะทำการแตกไฟล์มาให้เรานะครับผม จากนั้นเข้าไปดูด้านในกัน เราจะเห็นไฟล์นะครับผมทั้งหมด 3 ไฟล์แบบนี้นะครับ หากว่าใครเห็นแค่ 2 ไฟล์ ไฟล์ตัวนี้ที่เขียนว่า D control แล้วก็จะเป็นรูปไอคอนแบบนี้ไม่มีเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ หากว่าใครที่ไม่มีรูปไอคอนตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่ 2 นะครับ นี่คือวิธีที่ 1 เดี๋ยวเราทำวิธีนี้ก่อนนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ หาไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวผมจะสอนอีกหนึ่งวิธีให้นะครับ ผมจากนั้นทำอย่างไรต่อดี หากว่าใครแตกไฟล์แล้วเจอแบบนี้ให้เราทำการคลิกขวานะครับ เลือกคำว่า Run Administrator ได้เลยนะครับ ระบบก็จะถามให้เรากด yes หรือ no ก็กด yes ไปได้เลยนะครับผม แต่แดนโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตตัวเมนูนะครับผมมีให้เราเลือกแค่ 2 ตัว ก็คือตัวนี้ Disable Windows Defender กับ Enable Windows Defender นะครับ หากว่าเราคลิกตรงนี้ ก็จะทำให้เครื่องของเราเนี่ยถูกสั่งปิด Windows Defender ซึ่งเป็นระบบแอนตี้ไวรัสที่ติดมากับเครื่องของเรานะครับ ในส่วนตัวแล้วผมไม่แนะนำให้ปิด แต่หากว่าเราจำเป็นจะต้องปิดเนื่องจากเป็นการตั้งค่าตั้งโปรแกรมบางประการ เรามาใช้วิธีนี้นะครับ พอเราต้องการปิดแน่นอนแล้วเนี่ยให้เราคลิกบรรทัดตรงนี้นะครับ Disable Windows Defender รอสักครู่หนึ่ง จากนั้นสังเกตไอคอนนะครับ จากสีเขียวกลายเป็นสีแดง จากเครื่องหมายถูกเป็นเครื่องหมายกากบาท ตอนนี้เครื่องของท่านได้ทำการปิด Windows Defender เรียบร้อยแล้วครับผม เพียงเท่านี้เองนะครับ นี่คือวิธีที่ 1 นะครับ หากต้องการเปิดทำอย่างไรดี ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็มาที่โฟลเดอร์ตรงนี้ จากนั้นก็คลิกขวาเลือก Run Administrator นะครับ กด Yes จากนั้นไอคอนเนี่ยจะมาเหมือนเดิมนะครับ ให้ท่านมาคลิกบรรทัดล่างและบรรทัดที่ล่างตัวนี้นะครับ Enable ก็คลิกไปหนึ่งครั้ง จากนั้นระบบก็จะทำการเปิดให้สังเกตนะครับ Windows Defender is running เครื่องหมายถูกหน้าจอเขียวเห็นไหมครับ ต้องการปิดทำอย่างไรก็คลิก Disable ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบก็จะสลับมาให้เรา ตรงนี้จะเขียนว่า Windows Defender is turned off เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นรูปกากบาทนะครับ หน้าจอสีแดง นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตสั่งเปิดด้วยก่อนนะครับ หากใครทำไม่ได้เลยจริงๆทำอย่างไรดีนะครับ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยของผมมี 3 อันของท่านมีแค่ 2 อัน อันตรงกลางที่เป็นไอคอนเนี่ยไม่มีไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเรามาทำตามวิธีนี้ครับผม เมื่อท่านดาวน์โหลดมาแล้วนะครับให้ท่านอย่าเพิ่งแตกไฟล์ให้เก็บแบบนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวผมจะลบให้ดูนะครับทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ วิธีนี้จำเป็นจะต้องทำการรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นผมก็จะเดินหน้ากับทุกท่านแบบนี้ไปด้วยกันโดยที่ไม่มีการปิดหรือว่าหยุดใดๆนะครับ จะได้เห็นทุกกระบวนการชัดเจนนะครับ ให้ท่านเข้ามาที่กล่องด้านล่างนะครับ ที่เป็น Type here to search ตัวนี้นะครับ หรือว่าหากว่าใครที่เป็นแค่รูปแว่นขยายก็คลิกที่แว่นขยาย จากนั้นพิมพ์ตามนี้นะครับผม นะครับ พิมพ์คำว่า msconfig นะครับ เราเรียกว่า msconfig จากนั้นก็กด enter เข้าไปนะครับ ระบบจะพามาหน้านี้ ก็เลือกไปที่แท็บคำว่า boot นะครับ อันที่ 2 นะครับผมตรงนี้นะ จากนั้นมองด้านล่างฝั่งซ้ายมือจะมีคำว่า Safe Mode นะครับผมก็ให้เรามาคลิกตรงนี้ 1 ครั้ง กด Apply กดโอเคนะครับ จากนั้นระบบจะถามว่าเนี่ยถามว่าเราตั้งค่าแบบนี้แล้วเนี่ยทางระบบต้องการทำการ Restart นะคนต้องการ Restart หรือเปล่า ก็กด Restart นะครับ ก่อนจะกด Restart ให้มั่นใจก่อนนะว่าเราเองไม่มีการทำงานอะไรอื่นค้างไว้อยู่ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ Restart ขึ้นมาแล้วงานจะหายนะครับ จากนั้นก็ Restart หนึ่งครั้ง ระบบก็จะทำการ Restart นะครับผม ขั้นตอนนี้จำเป็นจะต้อง Restart นะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่โหมด ในส่วนของ Safe Mode ซึ่งจะเป็นโหมดที่ระบบทุกอย่างถูกตัดการทำงานออกไปทั้งหมด แม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตนะครับผม เพราะฉะนั้นโหมด Safe Mode ตรงนี้ระบบ Defender Control ก็จะไม่ทำงานนะครับผมนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตมุมทั้ง 4 มุมนะครับ จะเขียนคำว่า Safe Mode นะครับผม Safe Mode ตัวนี้อยู่เห็นไหมครับ 4 มุมเลยนะครับ นี่คือเป็นการบอกว่าเราได้เข้าสู่โหมดที่ระบบทุกอย่างหยุดการทำงานแล้วนะครับ ให้ทุกท่านมาที่โฟลเดอร์ที่เราทำการดาวน์โหลดไว้ ของผมเองเหมือนที่บอกนะครับ อยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ตอนนี้เราจะทำการแตกไฟล์แล้วนะครับ ก็คลิกขวาที่ไฟล์ เลือกคำว่าแตกไฟล์ที่นี่ หากว่าใครสังเกตก่อนหน้านี้เมื่อเราทำการแตกไฟล์แล้วนะครับ ไฟล์อันที่2เนี่ยไม่มีจะถูกลบไป หากว่าเราทำเข้ามาสู่โหมด Safe Mode ตรงนี้แล้วเนี่ย ขั้นตอนนี้จะไม่ลบทิ้งนะครับผมเราก็จะมาเจอ Folder Defender Control แบบนี้แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปคลิกเข้าไปเลย นี่ สามารถตั้งค่าได้แล้วนะครับ เหมือนกันเลย หากว่าต้องการปิดเนี่ย ก็ให้คลิกข้างบน เขียนว่า Disable Windows Defender นะครับ ระบบก็จะทำการสั่งปิดให้เราก็จะเป็น Turn off แล้ว หากต้องการเปิดก็มาเลือกอันด้านล่าง เขียนว่า Enable Windows Defender นะครับ นี่แค่นี้เองครับผม หากว่าท่านทำแล้วนะครับผมทำไม่ได้ให้ใช้วิธีที่ 2 วิธีนี้นะครับ เมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยทำอย่างไรต่อไป ก็แค่ทำการ restart คอมพิวเตอร์1ครั้งนะครับ ระบบก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว หรือจะให้ชัวร์เราก็มาทำการตั้งค่ากลับคืนนะครับ มาที่กล่อง Search แล้วก็พิมพ์คำว่า msconfig เหมือนเดิมนะครับผม เคาะ Enter ระบบก็จะมาหน้าเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้มาเลือกคำว่า Tab Boot นะครับ ติ๊กคำว่า Safe Mode ออก แล้วก็กด Apply กดโอเคและกด Restart นะครับ นี่คือเป็นวิธีในการแก้ไขปัญหาว่าเมื่อท่านดาวน์โหลดมาแล้ว ท่านไม่สามารถแตกไฟล์ได้ แตกไฟล์ไปแล้วเนี่ยระบบก็ยังทำการลบไฟล์ของเราทิ้ง ทำอย่างไรดี ให้เรามาเข้าระบบหลังบ้านก็คือ Safe Mode นี่เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าหลังจากที่เราทำการรีสตาร์ทไปแล้วเนี่ยระบบกลับมาเหมือนเดิมหรือยังนะครับ นี่คือระบบกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผมนี่คือเทคนิคดีๆ ที่ทาง Wander Together ของเราได้จัดเตรียมค้นหามาให้สำหรับท่านที่เกิดปัญหาไม่สามารถที่จะเข้ามาทำการปิดระบบ Windows Defender ได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผมจะได้เป็นประโยชน์กับบุคคลที่ยังติดขัดปัญหาตรงนี้อยู่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ